รถปิกอัพ บี ที ห้าสิบ กระบะเพียงหนึ่งเดียวจากค่าย Mazda โดยตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น จะเป็นการจับมือร่วมพัฒนากับค่ายอื่นเสมอ ซึ่งโฉมปัจจุบันเปลี่ยนพันธมิตรจาก Ford หันมาคบกับค่ายรถสัญชาติเดียวกันอย่าง Isuzu เช่นเดียวกันของกระบะ Isuzu D-Max เปลี่ยนมือจาก Chevrolet มาเป็นแม่งานในการพัฒนาร่วมกับ Mazda แต่กระบะ Isuzu นั้นขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับ ต่างกันลิบลับกับปิกอัพ Mazda แม้ตอนนี้ บี ที ห้าสิบ จะลดราคาหลักแสนบาท ส่งผลให้ยอดขายดีขึ้นก็จริงนะครับ แต่เป็นการก้าวขึ้นจากอันดับท้ายสุดมาเป็นรองสุดท้าย หรือชนะคู่แข่งอย่าง เอ็ม จี เพียงค่ายเดียวเท่านั้น ยากที่จะก้าวขึ้นไปสู้กับค่ายยักษ์ใหญ่ในโซนบน อย่างที่เคยทำได้ในอดีต ทั้งๆที่เป็นโมเดลใหม่เพิ่งเปิดตัวยังไม่ถึง สอง ปี สำหรับตลาดใหญ่ของกระบะ Mazda บี ที ห้าสิบ นั่นคือออสเตรเลีย ต้องบอกว่าในช่วงแรกของการทำตลาดนั้น มียอดขายคู่คี่สูสีกับฝาแฝด Isuzu เลยนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงตอนนี้ บี ที ห้าสิบ มียอดขายลดลงและห่างจาก Isuzu เป็นอย่างมาก หากดูจากตัวเลขยอดขายเดือนตุลาคม มีการเติบโตติดลบมากถึง สี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และขายได้น้อยกว่า D-Max มากถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า คัน ด้วยเหตุนี้ คนไทยต่างแสดงความเห็นกันอย่างหลากหลาย นอกจากอยากให้ทาง Mazda ปรับออปชันให้ทัดเทียมคู่แข่ง หรือทัดเทียมในบางตลาดแล้ว ในด้านของการออกแบบดีไซน์ตัวรถ ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากเห็น ไม่ใช่ว่าดีไซน์ปัจจุบันไม่สวยนะครับ แต่มีหลายจุดที่ยังตามคู่แข่งไม่ทัน อย่างแรกที่หลายคนพูดถึงคือในส่วนของไฟท้าย หากเทียบรายละเอียดในการออกแบบและความโดดเด่นแล้ว พบว่าไฟท้ายของ บี ที ห้าสิบ ดูธรรมดาและเรียบง่ายมากที่สุด ซึ่งค่ายอื่นจะเด่นด้วยไฟ แอล อี ดี ที่มีความแตกต่างกันไปและมีเส้นสายเป็นเอกลักษณ์ ความโดดเด่นอีกหนึ่งจุดคือไฟ Daytime Running Light หากเทียบกันแล้ว Mazda ทำออกมาได้ค่อนข้างเรียบง่ายเช่นเดียวกัน สำหรับภายในห้องโดยสาร มีความแตกต่างจากฝาแฝด Isuzu ซึ่งให้ความสุขุมและเป็นผู้ใหญ่มากกว่า D-Max แต่มีหนึ่งอย่างที่ขาดหายไป นั่นคือที่วางแก้วคู่หน้า บริเวณใต้ช่องแอร์คอนโซลหน้านั่นเองครับ ยกเว้นในรุ่นตอนเดียวที่มีมาให้ เนื่องจากใช้คอนโซลหน้าของ Isuzu นั่นเอง ในส่วนราคาจำหน่าย ปัจจุบันอาจจะไม่แตกต่างจากค่ายอื่นเท่าไหร่นะครับ จนได้ส่วนลดหลักแสนบาทมาแล้วหลายเดือน จนในเดือนพฤศจิกายน ก็ยังคงมีการลดราคาอยู่นะครับ ไม่รู้ว่า Mazda จะคงราคาหลังหักส่วนลดได้นานแค่ไหน หาก Mazda เร่งปรับโฉม Minorchange เร็วกว่าปกติได้ ติดตามว่าจะตั้งราคามาแบบไหน รวมถึงการเพิ่มรุ่นย่อยที่หลากหลายมากขึ้น ครอบคลุมตัวเลือกการใช้งานของลูกค้า และสิ่งไหนที่ควรจะมีในกระบะ Mazda คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ